ขอนำเสนอ หลอดไฟ LED USB สอง ขนาดต่างกัน สามสิบห้า เซนติเมตร และ สี่สิบห้า เซนติเมตร ที่สามารถเสริมความสว่างให้กับโต๊ะทำงานหรือใช้งานได้ในสถานที่ต่างๆ และมาพร้อมกับหลายสีให้คุณเลือกตามความชอบของคุณ รวมถึงสามารถใช้กับ Powerbank หรือ Mobile USB ได้ด้วยความสะดวก หลอดไฟ LED USB เป็นอุปกรณ์เสริมความสว่างที่ทันสมัย ที่คุณสามารถนำไปใช้ในหลายสถานที่ได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการทำงานในห้องสำนักงาน หรือใช้เป็นแสงโต๊ะอ่านหนังสือ ขนาด สามสิบห้า เซนติเมตร แรงดันไฟฟ้า DC ห้า โวลต์ กำลังไฟ หก วัตต์ ความสว่าง สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลูเมน มีสีให้เลือกหลายระดับตัวอย่างเช่น สามพันห้าร้อยเอ็ด สีขาวอบอุ่นขาวบริสุทธิ์ขาวเป็นธรรมชาติ วัสดุ PC บวกอลูมิเนียม ความยาวหลอดไฟ สามสิบห้า เซนติเมตร ความยาวสายเคเบิล สอง เมตร แบบที่ สอง ขนาด สี่สิบห้า เซนติเมตร แรงดันไฟฟ้า DC ห้า โวลต์ กำลังไฟ แปด วัตต์ ความสว่าง หนึ่งพันสองร้อย ลูเมน มีสีให้เลือกหลายระดับตัวอย่างเช่น สี่พันห้าร้อยเอ็ด ขาวอบอุ่น วัสดุ PC บวกอลูมิเนียม ความยาวหลอดไฟ สี่สิบห้า เซนติเมตร ความยาวสายเคเบิล สอง เมตร คุณสมบัติเด่น ใช้งานง่ายๆด้วยพอร์ต USB จาก Powerbank หรือ Mobile USB ปรับแสงได้ตามความชอบด้วยปุ่มปรับสีไฟ ความสว่างที่พอดีเหมาะสำหรับงานต่างๆ ไม่ต้องรอช้า หลอดไฟ LED USB คุณภาพสูงนี้ พร้อมที่จะให้แสงสว่างและสีสันให้กับงานของคุณแล้ว เลือกขนาดและสีที่คุณต้องการและสั่งซื้อเดี๋ยวนี้ ขอบคุณที่เลือกเรา และขอให้คุณมีประสบการณ์ที่ดีกับหลอดไฟ LED USB คุณภาพสูงของเรา
หากไม่สามารถกดที่ลิงก์ได้ ให้ใช้การสแกนหรือแคปหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้เพื่อสแกนและสั่งซื้อ